One, two, three.
เราไปพูดแล้วก็รู้สึกเขินแล้วก็เกร็งนิดนึงแล้วก็แบบตื่นเต้นมากกว่า
รายงานผลการดำเนินงาน ครูวิชุตา เกษม ตำแหน่งพนักงานราชการ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูล DMIS เป้าหมาย 12 รายการ ทำได้ครบถ้วน 12 รายการ ส่งผลให้หน่วยงานต้นสังกัดสามารถตรวจสอบและนำข้อมูลไปใช้ในการบริหารจัดการได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกรระดับตำบล ดำเนินการได้ครบถ้วนตามเป้าหมาย 5 รายการ โดยร่วมกับคณะกรรมการกศน.ตำบล องค์กรนักศึกษา อาสาสมัคร ภาคีเครือข่าย และกลุ่มอาชีพ จัดทำแผนที่มีความสอดคล้องกับนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และสนองความต้องการของชุมชน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป้าหมาย 16 รายการ ทำได้ 16 รายการ ผู้เรียนที่รับผิดชอบ 71 คน แยกเป็นม.ต้น 29 คน ม.ปลาย 42 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของผู้เรียน สัมภาษณ์ผู้เรียนรายบุคคล ประเมินระดับการรู้หนังสือ และลงพื้นที่เก็บข้อมูลบริบทของผู้เรียน สอบถามความต้องการการเรียนรู้รูปแบบที่หลากหลายและเหมาะสม โดยผู้เรียน 27 คนต้องการเรียนรู้แบบออนไซต์ ผู้เรียน 20 คนต้องการเรียนรู้แบบออนไลน์ ผู้เรียน 9 คนต้องการเรียนรู้แบบ on hand และผู้เรียน 16 คนต้องการเรียนรู้แบบ on demand มีการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ พัฒนาความสามารถด้านวิชาการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้เทคโนโลยี STEM Promote Learning System ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ M-NET สูงกว่าระดับประเทศ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาบังคับเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป จำนวน 57 คน จากผู้เรียน 71 คน คิดเป็นร้อยละ 80.28 มีผู้เข้าสอบปลายภาค 61 คน จากผู้เรียน 71 คน คิดเป็นร้อยละ 85.92 และมีผู้จบหลักสูตรใน 4 ภาคเรียน จำนวน 15 คน จากผู้เรียน 22 คน คิดเป็นร้อยละ 88.18 ส่งเสริมคุณธรรมและพัฒนาทักษะชีวิต โดยจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น ค่ายลูกเสือวิสามัญ ค่ายสเต็มศึกษา จัดการแข่งขันกีฬา และพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี โครงการ Future Skill คอนเทนต์สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ มีการจัดทำวิจัยชั้นเรียนเรื่องการจัดกระบวนการเรียนรู้ Active Learning เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมการเรียนรู้และเจตคติในการพบกลุ่มของผู้เรียนระดับม.ปลาย กลุ่มดารา และจัดทำ Best Practice วิธีปฏิบัติงานที่ดี เรื่องพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 Power Skill ให้กับผู้เรียน โดยใช้กิจกรรม Learn to Earn และรักอ่านคาเฟ่เป็นฐาน ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิดเป็น สามารถรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การให้บริการรักอ่านคาเฟ่ สามารถใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ มีผลงานเชิงประจักษ์จากการได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด Infographic Design with Canva ของสกร.ประจำจังหวัดสตูล ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากผู้เรียนลงทะเบียนเรียนย้อนหลัง 4 ภาคเรียน จำนวน 22 คน จบหลักสูตร 15 คน คิดเป็นร้อยละ 68.18 คุณภาพตามเกณฑ์ประเมินระดับ 3 คะแนน
จุดสอง เลขพื้นฐานคือ 1.2 เลขยกกำลังลบห้า
เลขฐานไม่ใช่เลขพื้นฐาน
เลขฐาน เลขผมพูดพื้นฐานเลย
เลขฐาน เอาถ้าครูให้หาค่า
ชินปาก
เลขฐาน 6 ยกกำลัง 3 จะได้เท่ากับเท่าไหร่ มีการติดตามนักศึกษาจบหลักสูตรจำนวน 15 คน ศึกษาต่อ 12 คน และประกอบอาชีพ 3 คน ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ผู้เรียน 71 คน เข้าสอบ 61 คน คิดเป็นร้อยละ 85.92 เกินกว่าเป้าที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาบังคับ 2.00 ขึ้นไป จำนวน 57 คน จากผู้เรียน 71 คน คิดเป็นร้อยละ 80.28 ซึ่งมีคุณภาพตามเกณฑ์ประเมินระดับ 5 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย เป้าหมาย 4 กิจกรรม ดำเนินการได้ 4 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมเกินกว่าเป้าหมาย 3 กิจกรรม การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรขนมชั้น 3 ชั่วโมง เป้าหมาย 4 คน จัดได้ 10 คน หลักสูตรการเพ้นท์ผ้าปาเต๊ะ 12 ชั่วโมง เป้าหมาย 4 คน จัดได้ 6 คน
แต่นี่เสียมันจะละมุน
หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากเศษผ้า 12 ชั่วโมง เป้าหมาย 4 คน จัดได้ 7 คน หลักสูตรนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ 9 ชั่วโมง เป้าหมาย 3 คน จัดได้ 6 คน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย 3 คน จัดได้ 3 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย 2 คน จัดได้ 3 คน และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 1 คน จัดได้ 3 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย เป้าหมายผู้จบหลักสูตร 38 คน นำความรู้ไปใช้ 38 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ผู้จบหลักสูตรขนมชั้น 10 คน นำความรู้ไปใช้ลดรายจ่าย 7 คน เพิ่มรายได้ 3 คน และนำความรู้ไปสอนผู้อื่นได้ ผู้จบหลักสูตรการเพ้นผ้าปาเต๊ะ 6 คน นำความรู้ไปเพิ่มรายได้ 6 คน โดยทำชิ้นงานส่งบ้านปาล์มบาติก ผู้จบหลักสูตรผลิตภัณฑ์จากเศษผ้า 7 คน นำความรู้ไปเพิ่มรายได้ 7 คน และจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มตัดเย็บผ้าบ้านท่าข้ามควาย ผู้จบหลักสูตรนวดฝ่าเท้า 6 คน นำความรู้ไปใช้เพิ่มรายได้ 6 คน สมัครเป็นสมาชิกกลุ่มสมุนไพรทักษะออน ให้บริการนวดกับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมกลุ่ม ทำให้มีรายได้เพิ่ม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ผู้ผ่านหลักสูตรลดความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูงและเบาหวาน 3 คน นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน 3 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ผู้ผ่านหลักสูตรการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน 3 คน นำความรู้ไปใช้ในการบริหารกลุ่มทั้ง 3 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้ผ่านการอบรมการทำบัญชีครัวเรือนจำนวน 3 คน นำความรู้ไปใช้ทำบัญชีครัวเรือน 3 คน ครูมีการติดตามและมอบรางวัลเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ส่งเสริมให้ทำบัญชีครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เป้าหมาย 4 กิจกรรม ดำเนินการได้ตามเป้าหมาย 4 กิจกรรม จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ให้บริการทุกช่วงวัย และได้รับความพึงพอใจจากผู้รับบริการ มีการเข้ารับบริการซ้ำอย่างต่อเนื่อง และมีความพึงพอใจในระดับดีมาก
Ting ling ti ling ti ling ting madam sing along ala di dong ding ding ting ling ti ling ti ling ting madam sing Ala di dong ding ding ting ling ti ling ti ling ting มาเดิมมา sing along ala di dong ding ding ting ลิงตีลิงตีลิงติงมาเดิมมา
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย ควรหยุดไหมใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็น
กลางปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหมองเจ็บ
ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ดำเนินการได้มากกว่า 4 กิจกรรม เช่น กิจกรรม ตะกร้าหนังสือสู่ชุมชน อ่านสร้างอาชีพ สื่อรักวันวาเลนไทน์ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านปาล์มบาติกให้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นที่ยอมรับและก้าวสู่ตลาดออนไลน์ โดยร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัดสตูล จัดอบรมหลักสูตรการค้าออนไลน์บ้านปาล์มบาติก ในวันที่ 13-17 มีนาคม 2568 ณ สกร.ระดับตำบลนาทอน ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ดำเนินการได้ 11 โครงการ 1. ติดตามเด็กตกหล่นกลับสู่ระบบการศึกษา Zero Dropout ค่าเป้าหมาย 14 คน ดำเนินการได้ 14 คน และนำกลับสู่ระบบการศึกษา 3 คน 2. สกร Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ จัดสอนหลักสูตรข้าวเหนียวไก่ทอด สร้างงานสร้างอาชีพ เป้าหมาย 20 คน ดำเนินการได้ 20 คน ส่งผลให้ผู้จบหลักสูตรมีทักษะในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัว 3. จัดระบบวัดผลเทียบการศึกษาและประเมินผลการศึกษา ดำเนินการได้ 1 คน นายวิรัต บาโฮย เข้ารับการประเมินผลการศึกษาในวันที่ 26 และ 27 เมษายน 2568 4. สำรวจประชากรผู้ไม่รู้หนังสือ เป้าหมาย 25 ครัวเรือน ดำเนินการได้ 25 ครัวเรือน และบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการวางแผนพัฒนาหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำ Best Practice เรื่องพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 Power Skill ให้กับผู้เรียน โดยใช้กิจกรรม Learn to Earn และรักอ่านคาเฟ่เป็นฐาน เพื่อฝึกทักษะให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ทำงานเป็นทีม มีทักษะในการเรียนรู้ด้วยตนเอง กล้าคิด กล้าทำ และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ดำเนินการได้ 14 กิจกรรม เช่น ฝึกซ้อมและนำนักศึกษาเข้าร่วมประกวดแข่งขันอินโฟกราฟิก ดีไซน์ with Canva สกร.ประจำจังหวัดสตูล ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับม.ปลาย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับม.ต้น